เต็มเต็มรอบเนี้ย เต็มเต็มพี่เต็มเต็ม
อุ้ย
นี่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 ออกช่องนี้ออกช่องนี้
เฮ้ยมันออกทางนู้น
เต็มเต็ม
ค่อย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 ๆ
บอกเลย
ลากลากเบาๆนะกระเมา
เบาๆอุ้ยเต็มเลยจริง
บอกเลย
จริง
ตาเนี้ย
อุ้ ยเห็นตั้งแต่ในน้ำอุ้ยดิ้นใหญ่เลย
เต็มเต็มตาเนี้ย
ลากเบาๆลากเบาๆ เบาๆอู้ลากเบาๆเฮ้ยแหขาดตรงนู้นนี่หว่าเห็นปากไหมเนี่ย
เต็มได้ต้มเค็มอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
ได้ต้มเค็มไหมเนี่ย
ได้
อุ้ยได้ต้มเค็มจริงว่ะ
ยกมาโชว์หน่อยดิยกมาโชว์หน่อย
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ทันไหม
โอ้โห นี่
ได้ต้มเค็มแล้ว
ทีเดียวก็พออีกเหมือนกันจ้ะรอบนี้ นี่
เยมุกบอกแล้วมาไม่เสียเที่ยว
ตัวใหญ่ๆ
หว่านในบ่อไม่ได้ <laughs> หว่านหว่านในคลองได้
อืมเดี๋ยวไปเอาป๋องมาก่อน